สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะปูจะอ่านดวงนะคะของชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมค่ะเอ่อเนื่องจากว่าช่วงนี้นะคะใน YouTube เนี่ยมันจะเงียบมากๆนะคะ ก็เลยไม่มีอะไรจะทำนะคะ ก็มาอ่านดวงกันเล่นกันแล้วกันนะคะ ก็เอาไปเป็นแนวทางปฏิบัตินะคะ อย่าไปยึดติดกับการอ่านดวงในครั้งนี้มากไปนะคะ เพราะว่าเราดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ในชีวิตนะคะ มาอ่านดวงกันเลยค่ะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ชีวิตคุณนะคะ คุณกำลังทำอะไรไปแล้วนะคะ สิ่งที่คุณทำไปแล้วเนี่ย คุณกำลังรอผลผลิตนะคะ รอการเก็บเกี่ยวนั่นเองนะคะ ชีวิตคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามนะคะ เป็นชีวิตที่ ดีเลยนะคะ แต่ว่าคุณเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่โอ้อวดนะคะ คุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างมีความรู้นะคะ อยู่กับตัวนะคะ เป็นคนที่ไม่ถือตัวเลยนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ เขาบอกว่าในช่วงเดือนนี้นะคะ ทุกสิ่งมันจะดีขึ้นนะคะ เพียงแค่ต้องตัดสินใจวิเคราะห์ปัญหาที่มันมันมีมามากเกินไปนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะเจอปัญหาที่เยอะนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ หรือว่าที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าคุณ จะต้องตัดสินใจมันนะคะ แล้วก็คุณจะทำมันได้ดีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ อาจจะมีการก้าวหน้าทาง ในเรื่องของการงานนะคะ ในเรื่องของชีวิตนะคะ จะมีความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนนี้ค่ะ แต่ว่าคุณเนี่ยจะต้อง ควบคุมในเรื่องของเวลานะคะ ในเรื่องของ balance การทำงานนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะมีงานเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ คุณจะต้องจัดการจัดสรรเรื่องเวลาให้ดีนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ผลสุดท้ายนะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ อะไรที่มันผ่านไปแล้วนะคะ ก็คือผ่านไปให้คุณ follow ปัจจุบันไว้นะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้อง take action นะคะ ยิ่งทำมากคุณก็จะยิ่งได้มากนะคะ แล้วคุณก็จะได้ในสิ่งที่ดีเยี่ยมด้วยนะคะ อะไรที่คุณ ได้ทำมันณตอนนี้นะคะ คุณรู้ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ แล้วคุณจะทำมันได้ดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะ เขาบอกให้คุณ บางทีเนี่ยคุณก็จะสนุกนะคะ กับความคิดของคุณนะคะ กับความเจริญก้าวหน้าของคุณ บางบางท่านเนี่ยก็คือมีความคิดว่าอยากจะทำแบบนั้น อยากจะทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคุณก็มีความสุข มีเขาเรียกว่าสนุก สนุกกับความคิดของตัวเองอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มันประสบความสำเร็จด้วยค่ะในช่วงเดือนนี้นะคะ อ่าเป็นเป็นช่วงเวลาแห่ง การที่คุณมีมี power มีมีกำลังเต็มที่เลยในช่วงเดือนนี้นะคะคุณทำอะไรคุณทำแบบ เต็มที่เลยนะคะมีมีความรู้แน่นเลยนะคะในช่วงเดือนนี้นะคะแต่ในเรื่องของความรักนะคะอาจจะต้องใช้ใจนะคะพูดคุยกันนิดนึงนะคะอาจจะต้องอ่า หันหน้าเข้าหากันนะคะแล้วก็ เหมือนกับ คุยกันให้ลึกซึ้งมากขึ้นนะคะในช่วงเดือนนี้นะคะคุณอยากจะ เวลาคุณคิดอะไรเนี่ยคุณก็อยากจะ คุณคุณจินตนาการอะแล้วคุณอยากจะทำให้มันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณคุณก็เลยแบบ เอออยากให้มันเป็นไปได้ดั่งใจอะค่ะก็คือยังไงอะมีความฝันมีอารมณ์แบบมีอารมณ์แบบว่า เออฉันอยากได้แบบนี้นะฉันฉันขอทำทำให้ได้อย่างนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยคุณอาจจะทำได้หรือไม่ได้ก็ก็ได้นะคะเพราะแต่ว่าไพ่มันออกมาแบบว่าคือคุณอยากจะทำแบบนี้คุณก็จะทำแบบนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันทำไม่ได้มันต้องใช้เวลานะคะประมาณนั้นนะคะ ราศีเมษในช่วงเดือนนี้นะคะค่อนข้างที่ ดีเลยนะคะดีมากๆเลยนะคะในเรื่องของการงานนะคะขอดูในเรื่องของการเงินหน่อยค่ะการเงินไม่ออกนะคะ เรื่องของการเงินนะคะอาจจะมีการใช้จ่ายนะคะหรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับเด็กเกี่ยวกับเพื่อนนะคะอาจจะมีการสูญเสียเงินหรือว่าใช้จ่ายเงินนะคะในในในพวกนี้มากกว่านะคะเกี่ยวกับเด็กเกี่ยวกับเพื่อนเกี่ยวกับอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยแต่คุณก็ค่อนข้างมีความสุขกับการใช้เงินตรงนี้นะคะ ขอดูอีกหน่อยนึงนะคะ แต่จริงๆแล้วคุณก็เป็นคนที่อยู่ดีกินดีมีมีมีทรัพย์สินมีอะไรที่แบบ เอ่อดีเลยนะคะแต่คุณก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะคะในเรื่องของการเงินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ราศีเมษเนี่ยเป็นราศีที่ดีมากๆอีกราศีหนึ่งเลยนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ปูนะคะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ